Was like a time bomb set in motion. We knew that we were destined to explode. And if I had to pull you out of the wreckage, you know I'm never gonna let you go. We're like a time bomb, gonna lose it, let's defuse it. Baby, we're like a time bomb, but I need it, who would have it any other way?
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมคือลา LasNoChes ครับผมแล้ววันนี้อยู่การสัมภาษณ์คนดังกันอีกแล้วนะครับ ชื่อว่าพี่ เงียบ พี่อะไรครับ
ฉันต้องเป็นคนแนะนำตัวครับ
ครับผม
เอ้ยบอกเขาไปเถอะลูก
ให้ผมบอกครับพี่
จ้า
พี่คิวรูสเตอร์ครับผม แล้วก็อยู่อยู่อีกสองท่านครับ
หรือว่า
ชื่ออะไรบ้างครับ
ที เอ็น ที
ว่า
ครับ
คุณหนึ่งชื่อ
ผมเอส อาร์ เอฟ ครับ
อืมแล้วก็อีกคนหนึ่งครับ
ผม SKYLAK TV ทรานนะครับ
ครับผม เราจะมาทำการสัมภาษณ์พี่คิวรูสเตอร์กันนะครับผม โอเค ข้อที่หนึ่งครับ พี่สร้าง channel เมื่อไหร่ครับ
โอ้โอ้นานโข
นะ
เอ้ย
เอาเอาพี่หมีมาเล่นแล้วไง
มันจำไม่ได้แล้วครับเออมันอืมนานโข
มีสักสองร้อยไหมอ่ะเพื่อจะจำได้
<laughs>
อืม ประมาณปีไหนพี่
เอ๊ะโอ้ยจำไม่ได้แล้ว
ยังไม่ได้
มันมันนานมากมันนานแบบนานแบบก
นั้น
มันรุ่น
ละครั้งหนึ่งอ่ะนานมาแล้วอ่ะเข้าใจปะเอออย่างนั้นเลย
ตอนตอนนั้นมันรุ่นใครอะฮะ
อ๋อ ต่อไปงั้นข้อที่สองเลยแล้วกัน ข้อหนึ่งก็คำตอบคือไม่รู้นะครับ ข้อที่
<laughs>
ข้อที่สองก็คืออะไรทำให้พี่สร้าง channel ครับ
อะไรทำให้เราสร้าง channel
ครับผม
YouTube
เอากาม
นี่ต้องตอบ YouTube นะเป็นอะไรที่แหม perfect จริงไม่คำตอบแม่งรวบรัดมาก
YouTube โอเคครับ
เออ
ก็ตกลง YouTube นะครับ <laughs> แล้วข้อสามเลยแล้วกัน อะไรถึงทำให้ชื่อ Rooster ครับ
เออว่ะตอนแรกตั้งเป็น เค เอ็น เค ครับนะครับรู้สึกมันมันมันทำไมมัน
ครับผม
เค เอ็น เค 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 แล้วเราก็ถาม เค เอ็น เค ย่อมาจากอะไรครับย่อมาจากอันนู้นหรือเปล่าอันนี้หรือเปล่าย่อมาจากนี่บ้างโน่นบ้างย่อมาจาก Q No Q หรือเปล่าซึ่ง Q No Q มันก็เป็นเป็น ไอ ดี ในการการเข้าใช้เอ่อเวลาเข้าเว็บเข้าอะไรเงี้ยเออเออใช้
ครับผม
Q No Q เออแล้วถามต้องแล้วแล้วก็ต้องมาถามว่า Q No Q ค่าไม่ค่าอย่างนี้จะต้องแปลทำไมมันเป็น ไอ ดี เว้ย
อืม
ก็เลย
ค่าไหมค่า
โอเค
แล้วก็เอา เค เอ็น เค ก็เลยเอออยากจะ เป็นชื่ออะไรเอ่อเสริมขึ้นมาอีกหน่อยก็ก็เป็นเอา Rooster แล้วกันเออเอา
เค เอ็นเคเดตลอม
เค เอ็น เค Rooster Rooster ก็แปล Rooster ไม่ใช่ Roast Roaster นะครับไม่ใช่ Rooster เขาชอบชอบอ่านผิดมากเขาชอบมีมีแต่คนชอบอ่านผิด Rooster ทำไมต้องไม่ใช่
โรส
Rooster
อ่ะ
Roaster
โรสเตอร์
โรสเตอร์ โรสเตอร์อ่ะ
เออ Roaster ที่แปลว่าไก่แจ้ครับไก่อ่ะไก่อ่ะเออ
เค เอ็น เค
ใครก็ชอบไก่
ข้ามไม่ค่าไก่แจ
นะ เออ
กับ
โอเคครับผม ต่อไปข้อที่สี่นะครับ เออพี่คิดยังไงกับพวกที่มาคอมเมนต์ด่าหรือ dislike วิดีโอพี่ครับ
เออ แค่มาดูก็ดีใจแล้ว แล้วถ้าเกิดว่า มาคอมเมนต์เนี่ยคอมเมนต์เนี่ยผมจะชอบมากผมจะมานั่งอ่านนั่งเออแบบมีความสุขไงมีความสุขในผลงานที่ตัวเองทำแล้วแล้วเรารู้สึกมันมันมีความสุขอ่ะมันมานั่งอ่านสิบแปดคอมเมนต์ห้าสิบคอมเมนต์ยี่สิบคอมเมนต์สองคอมเมนต์เมนต์แรกอะไรอย่างเงี้ยเออ
ครับผม
คือเขามานั่งอ่าน
มันแรกหำใหญ่
เป็นแรกผมใหญ่
ไอ้พวกไอ้พวก dislike ใช่ไหม
ไม่ใช่
ครับผม
dislike ก็แสดงว่า เราก็จะมาดูว่าเออเขา dislike เพราะอะไรมีอคติกับวิดีโอนี้หรือเปล่าหรือว่ามีอคติของอ่ากับตัวเจ้าของวิดีโอเองแต่ผมก็ไม่ได้ผมก็ไม่ได้ไปอ่า แคปภาพแล้วคุยคุยไอ้คนนี้คุยคุยอะไรอย่างเงี้ยเออผมก็ไม่ได้ผมก็ ไม่ใช่แบบแบบอย่างนั้นอ่ะเออเข้าใจใช่ไหมคือผมก็เห็นผมแล้วก็อืมผมก็พิจารณาว่าเออมันไม่สมควรอยู่หรือบางครั้งบางทีมันคอมเมนต์แบบว่าประมาณว่าเออควรจะอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมว่าไม่น่าจะให้อย่างนั้นอย่างนี้เลยเออโอ้อย่างเงี้ยเออก็จะอ่าก็จะไว้ชีวิตอ่าแต่ถ้าเกิด
ครับผม ไว้ชีวิต
ชีวิต
ว่าคุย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 ให้ไร้เหตุผลนี่ก็ก็ประหารแม่งเลย
<laughs> กาว โอเคครับ งั้นก็ต่อไปข้อที่ห้านะครับ เออ มีอะไรอยากจะบอกคนที่กำลังติดตามช anel พี่ไหมครับ
เออ เออ ดูไปเถอะ
อ๋อ
<laughs> แล้วก็ไม่ต้องใจร้อนนะครับเมื่อไหร่คลิปจะออกครับพี่อ่ะเมื่อไหร่คลิปจะออกครับสวัสดี
เออยอด
ประมาณนี้ผมก็ ผมก็ ก็ดีใจดีใจที่มีคนมาติดตามแต่ก็ นะอารมณ์คนทวงอ่ะเออแล้วก็รู้ดีรู้ดีรู้ดีกว่าใครเลย ก็ขอโทษด้วยถ้าเกิดว่าคลิปเอ่อไหนที่ติดตามอยู่แล้วมันยังไม่ออกก่อนนะอ่ะโอเค
อืม โอเคครับ ต่อไปข้อที่หกเชิญคุณไทเกอร์ถามเลยครับ
ครับ ครับคิดยังไงกับคนที่ท้องมั้งครับ คนที่แบบ cast เกมแล้วท้องครับ
คนที่ท้อง คน cast เกมแล้วท้อง
ท้อง
ท้อท้อครับไม่ใช่ท้อง
ท้อง
อ๋อ
ท้อ
ท้องกับพี่โต
แคส เกมแล้วท้องอืมก็ไป โอ้โห มันไปทำยังไง cast ยังไงให้ท้องวะเออโอเคท้องใช่ไหม
ครับ ครับผม
เออ cast เกมแล้วท้อ ท้อแท้แบบไหนครับ
ก็แบบเบื่อครับ จะเลิกครับ
แบบประมาณว่า
ใช่
กูเล่นแล้วแบบ อ๋อกู cast เกมแล้วแบบ
อื
เอ่อมันมันมีสองกรณีก็คือ cast จนเบื่อหรือว่า cast แล้วแล้วไม่มีคนดูแล้วแบบเบื่อ
นั่นแหละอันอันที่สองครับ
ประมาณนั้นนะสองอันเลยก็ยังดี
อันแรก cast เกมแล้วเบื่อนะครับ ผมจะบอกได้เลยอุ๊ยเขียนเป็นหนังสือดีกว่าไหมเนี่ยแบบ <laughs> เออแบบ
มันยาวแบบ
cast เกมแล้วท้อเนี่ย คือ cast ไปแล้วแบบแม่งเกมเยอะชิบหายคือกูจะเล่นเหรอกูแบบแล้วพอจะเล่นมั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 นไม่มีอารมณ์แล้วอ่ะคือแบบเราเราเราก็รู้พอเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วเราเราจะมา fake อารมณ์ตามนั้นตามนั้นตามนั้นทุกเกมทุกเกมทุกเกมมันมันมันไม่ไหวอ่ะมันไม่ไหวแล้วอ่ะ คือ
ครับผม
มันมันรู้สึก ไม่ไม่ไม่ใช่อะคือมันมันอยาก
<laughs>
มันต้องอารมณ์เข้าใจแบบ คือคือคุณอาจจะยังไม่เข้าใจอารมณ์แบบประมาณเนี้ยคือแบบมัน มันพูดไม่ได้เป็นคำพูดอ่ะมันพูดไม่ออกเป็นคำพูดไม่ได้มันกลั่นออกมาไม่ได้เข้าใจใช่ไหมโอเค
อืม ครับผม
เออครับ
อืม
เนี่ย
อืม
คุณ
โอเคแล้วก็อันที่สอง อันที่สองคือ
ครับ
cast เกมแล้ว cast แล้วไม่ค่อยมีคนดูเออแล้วก็ท้อ
ใช่ครับ
ฆ่าตัวตายไปเองอะไรประมาณนั้น
เอา กรรม
เออไม่ไม่หมายหมายถึงว่าหมายถึงว่า
หนักเกิน
<coughs> เออ ถามทำไมถึงทำไมทำทำไมถึงผมถึงบอกว่าฆ่าตัวตายไปเองเพราะว่าหนึ่งละการ cast เกมน่ะอืมมันเป็นมันเป็นทำอ่ามันเป็นอะไรที่ที่ทำให้ เราไม่ใช่ว่ามา cast เกมแล้วก็ดุดันดุดันป้องปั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 งเพื่อจะให้คนดูแล้วคนดูแล้ว ฮ่ามันทำอย่างนี้ฮ่าหัวเราะ มันก็ดูแปลกๆเพราะว่าสมัยเนี้ย คนที่ทำแบบเนี้ยมันก็มันก็มีแต่ เอ่อคนที่ว่าอยู่ในระดับที่มีชื่อเสียงประมาณ สองสามดาวถึงสี่ดาวถึงห้าดาว เออ
ครับ
พูดเป็นเดอะซิมเลย
ไก่ย่าง
เออ ก็นะเป็นประมาณแบบนั้น มันจะรู้สึกว่าเออเขาทำอย่างนี้เขาทำอะไรก็ฮาใช่ไหมล่ะพอเรา
ครับ
ครับ
เราไปดูว่าเขาทำเออเขาทำอะไรก็ฮานี่นี่นี่ก็ฮาแล้วเราเราพอไปทำมั่งแล้วทำไมวิวมันไม่สูงตามที่เราปรารถนาไว้เลย
ครับ
อืมครับ
อืม
เออ แนะนำให้ทำพวกคลิปสั้นๆคลิปสั้นๆแต่ฮา
ห้าวิครับ
ทำยังไงให้คลิปสั้นๆของคุณนั้น เอ่อสั้น
ก็เดอะเก้า
อัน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 นั้นก็สั้นเกิน
แต่ว่าฮา แล้ว แล้วก็คนประมาณประมาณสองสามนาทีก็ได้อย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วแล้วคนดูดูแล้ว
อืมสนุก
สนุกแล้วอยากกลับอยากกดกลับเข้ามาดูใหม่อีกทีนึง
ครับผม
อ๋อ
นั่นน่ะเออ
แบบบัตรในเก้านะ
มันจะเป็นอะไรที่
ดอทในเก้า
อืม
<laughs> ใช่ผมดูหลายรอบเลยพี่
มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก คือมันหมายถึงมันจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี จุดเริ่มต้นที่ดี เราเรายังไม่ต้องทำคลิปอลังหรือยาวเกินไป เราเราทำแค่คลิปสั้นๆ เป็น moment ก็ได้ขำๆฮาๆ เอ่อ ก็ เขาเรียกว่าขำๆฮาๆแล้วก็ ถ้าเกิดว่าเป็นคลิปยาว ผมแนะนำว่าให้เป็นคลิปที่มีสาระไปเลย หรือว่าเป็นคลิปที่ว่าดำเนินเนื้อเรื่องไปเลย
ครับผม
อย่างเงี้ย
อืม
คนเขาจะมานั่งฟังแล้วมันก็เพลิน เออ อ๋อ โอเค เกมนี้อ๋อถึงนี้ละ
เหมือนที่ลุงพีอ่ะอ่า
เนื้อเรื่องมันถึงอย่างนี้
บทเนื้อหามันเพลิน
อ๋อ เออ มันไม่ใช่ มันจะเป็นอย่างเงี้ย ใช่ไหม พอคลิปเกมยาวๆปั๊บ มันมีเนื้อเรื่องให้เสพ
ใช่
เออ แล้วก็ถ้าเกิดเป็นคลิปยาวๆอย่างเงี้ย สมมตินะ คลิปยาวๆอย่างเงี้ย แล้วก็ป้อง โอ้ยเหี้ยเอ้ย โอ้ยยิง โดนยิงแล้ว โอ้ย ไม่ เอ้า มึงต้องตาย มึงต้องตาย ตาย ตาย ทั้งเรื่อง คุณจะคิดยังไง
อืม
ใช่ไหมล่ะ มัน มันก็เลย มันก็เลยรู้สึกแปลกๆอ่ะ โอ้ เรามาดูวิดีโอนี้ มันไร้จุดหมายอ่ะอ่า
ครับผม
อ่า เพราะฉะนั้นก็เลย เอ่อ เล่นยาวเนี่ย ถ้าเป็นคลิปยาว จะต้องมีสาระ
บทสรุปก็มี
อันนี้ อันนี้ผมแนะนำจะเป็น จะเป็นของคนอื่นของอะไรก็ ก็ผมไม่ว่า ผมไม่รู้นะ <coughs> ถ้าใครทำ ทำได้โอเคอย่างเงี้ย เออ อันนี้ก็เป็นอีกเท่า แต่ แต่ แต่ในมุมมองของผมนะ อันนี้คือมุมมองของผมเอง <coughs> อ่ะฮะ แล้วถ้าเกิดว่าทำเป็นคลิปสั้นๆเดี๋ยวครับ เป็นคลิปฮาแล้วคนอยากกดกลับเข้ามาดูใหม่อีกรอบ นี่แหละ
นี่แหละครับ
นี่เป็นจุดที่ไคลแม็กซ์เลยอะครับ นะ
ครับผม
ก็
ครับ
ขอแนะนำสำหรับแบบนี้เลย อ่ะ เป็นแบบนั้นแหละ คลิปสั้นแล้วก็คลิปยาว นะ สองอย่าง นะ ไม่ใช่คลิปแบบคลิปแบบโป้งโป้งไร้จุดหมาย เอ่อ ทำคลิปมาไร้จุดหมายเพื่อมาฆ่าตัวตายอย่างเงี้ย ไม่ไหว
อืมครับผม
อืม
ครับผม ครับก็คำถามต่อไปนะครับก็คือเอ่อพี่เนี่ยเคยมีอุปสรรคบ้างไหมครับอุปสรรคในการ
โอเค อุปสรรค
cast เกมเนี่ยเคยมีบ้างไหมครับ
อุปสรรคเหรอ
ครับผม
แรกผมนึกว่าจะเป็นเรื่องเบื่อแก้เกมตั้งนานๆแล้วอะไรวะมันน่าเบื่อชิบหายแล้วต้องมานั่งทำโน่นทำนี่น่าเบื่อน่าเบื่อน่าเบื่ออะไรประมาณเนี้ยตอนแรกคิดอย่างนั้นเออช่วงหลังๆอ้าวมันไม่ใช่แล้วว่ะอาการเบื่อของเรามันมันไม่ใช่สาเหตุ
ครับ
เออมันเป็นมันเป็นระเบิดของความขี้เกียจของเราเอง
อืม
อ่าแล้วก็อย่าทำอย่าทำงานอย่างนี้นะครับอย่าทำงานแบบผมนะทำงานทำงานไปได้คือทำงานใหญ่ๆไงทำงานยาวๆใหญ่ๆเออนั่นแหละทำงานยาวๆใหญ่ๆคือ
ยาวๆใหญ่ๆของพี่โต
ก็ เออก็แล้วก็อย่าทำนานอย่าทำนานต้องเร่ง speed ทำให้เสร็จให้เร็วครับถ้าเกิดว่า
อ๋อ
ทำนานๆเหมือนผมนะแล้วอ่ะอ๋อสมมติอ๋อโอเคแล้ววันนี้ตัดต่อมาได้ถึงนี้แล้วโอ๊ยไม่ไหวพักนอนดีกว่านอน
พรุ่งนี้ไว้ render
เออพรุ่งนี้ก็เออ
อืม
มันไม่อยากกดเข้าโปรแกรมไปทำไอเนี้ยต่อแล้วอะ
อ๋อ
โอ้
เออ
ครับผม
โห แบบหมดอารมณ์แล้ว
เดี๋ยวนี่ นี่ใส่เดียวกับผมเลยฮะอย่างเงี้ย
เออ อ่าคนอ่าคนมันหมดอารมณ์แล้วอะ ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
ครับ
เออเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเกิดทำอะไรนะทำให้สุดนะ อ่ะถ้าอารมณ์ค้างตอนนั้นให้ทำให้เสร็จให้เร็วเลยนะผมแนะนำอย่างนี้เลยนะครับ
<laughs> ครับผม
เออแต่ส่วนใหญ่คนขี้เกียจของขี้เกียจเฉพาะเวลาแบบที่มันไป
อืม
cast มาที่สิบสี่นาทีใช่ไหมประมาณแบบยาวๆชั่วโมงนึงเงี้ยแล้วแบบแปลภาษาอีกโอ้โหแบบเบื่ออย่างเงี้ยนะเบื่อแน่นอนอ่ะ
อืม แล้ว
นั่งอยู่นะ นั่งแบบอยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย
ถ้าไม่รักจริงก็ควร
อ่า
เออถ้าเป็นวิดีโอ่สี่สิบนาทีอย่างเงี้ยแล้วต้องมานั่งดำเนินเนื้อเรื่องเออแบบแบบกลับมาพูดใหม่เงี้ยเออแล้วก็ตัดวิดีโอของเราต่อเออสำหรับฉากนี้ที่ผมเดินไปตรงนี้นะครับเนี่ยคุณเห็นตรงนี้ไหมครับเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นเล่าถึงเนื้อเรื่องของเอาเอาชูจะได้
ใช ใช่ ครับผม
อะไรก็ว่าไปอย่างเงี้ย
ใช่
เออมันมันจะลำบากมากถ้าเกิดเป็นวิดีโอยาว
ใช่ เอาไว้กี่วันกันเอาแบบนะ
ๆอืม
นะฮะต่อผมเลยนะฮะพี่มีไอดอลไอดอลใหม่ฮะไอดอลนะ
ไอ้
ในวงการ cast เกมอะฮะ
ไอ้ดอก
เออ
พี่ เอฟพี่โตเซนเตอร์
เออไม่ใช่ฮะมันไม่เกี่ยวกับพี่โตเซนเตอร์ฮะพี่โตเซนโตไม่ได้อยู่ในการ
ครับ
cast เกมฮะ
อืม
อ่าฮะพี่มีไหมฮะพี่เคนเค
เรื่องไอดอลเหรอครับ เรื่องไอดอลในการ cast เกมนะจ๊ะ ไอดอลในการ cast เกมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
พิวดีพาย
เอออ่า จะมีพิวดีพายใช่พิวดีพายเอาเออแล้วก็เขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาแล้วก็มาอะไรอย่างเงี้ยแล้วของของผมก็มะม่วงอะไรอย่างเงี้ยก็มี
เนี่ย
<laughs>
<laughs> แล้วก็เสียงลุงวีก
เออแล้วก็มีใครอีกนะมีเอ่อ ขอรบกวนทั้งชุดนอน พี่คนนี้นะฮะเอ่อ channel เขาชื่อเอ่อเอ่อขอรบกวนทั้งชุดนอนจริงๆ
ำขึ้นมา
แล้วผมแบบ
มีด้วยเหรอฮะ
โอ้มัน
รบกวนทางชุดนอน
<laughs> แค่แค่
คือน่าติดเพราะเขาเป็น channel เล็กๆที่ที่ที่แบบเนื้อหาแบบเต็มอิ่มอ่ะ เออแล้วเขาก็เป็นแบบประมาณว่าแบบพูดเนิบเนิบสบายสบายแบบ เอออันนี้จริงๆผมผมผมก็ชอบผมนั่งดูเพลินๆดูเพลินๆอ่ะแล้วก็ แล้วก็
ครับ
เนื้อเรื่อง เอ่อของคนที่เล่นเป็นวิดีโอเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่องต่างๆอ่ะผมจะชอบนั่งกินข้าวแล้วก็มานั่งดูแล้วก็เอออย่างเงี้ย
อืมครับผม
อ่าครับผมแล้วก็ อืมอืมมีใครนะ พวกแบบพิวดีพายอย่างเงี้ยแล้วก็ ขอรบกวนทุกชุดนอนแล้วก็มีใครอีกนะ อืม เยอะแยะไปหมดอ่ะคือ คือไม่ว่าจะเป็นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็ทำให้เราอยากเป็นเหมือนเขาใช่ไหมล่ะ
ครับผม
ก็
ได้ครับ
หลายๆหลายๆคนที่เป็นไอดอลแล้วก็อยากให้เป็นเหมือนเขาเลยแต่จนจนปัจจุบันเนี้ยคือวิดีโอไอเกมที่เป็นเนื้อเรื่องของผมอ่ะไม่มีสคริปต์
แต่พวกตัดเองเงี้ย
เออ เออมีแต่พวก
มี
.a พวกอะไรอย่างเงี้ยเออ channel เค เค Rooster ก็ก็อยู่มาตอนตอนนี้ก็สองปีแล้วจะเข้าสามปีแล้ว
ครับผมก็นานนะ
ก็จะเข้าสามปีละ
นานนานโค
นานโถ
อืม
นานโคนะครับนะ
งานเขาตั้งแต่
อ่า
ยุคคุณลอเบเกอร์
อืม
ถามว่าผม
พี่ออย
นั่นมันยุดกำเนิดเลยนะ
เออ อืม
ยุคบุกเบิกอะ
นู่นแหละครับผมก็โอ้ยุคกำเนิดยุคกำเนิดจริงๆต้องโน่นนะครับ ซี เอส Stick โอ้
ลัสไม่ใช่ละกรรมคนละเรื่อง
ตั้งแต่ยุคอะไรนะตัวก้าง
ตกก้าง
นะฮะ
มนุษย์เส้นอะ
โอ้ตัวกลางตัวเส้นเลยนะอ่า
นั่นแหละครับตั้งแต่ตั้งแต่นู้นเลย
นั่ง
อืม
นั่งข้อต่อไปเลยนะฮะ
อืมนานโข
นานโคเลยนะครับข้อต่อไปครับพี่มีมีอะไรจะฝากนักแคสนักแคสรุ่นใหม่ไหมไหมครับไหมครับ
เออแนะนำตามสองข้อที่ผมบอกคลิปสั้นและคลิปยาวเอาสูตรนี้ไปใช้นะครับเอ่อลองไปใช้ก่อนเออถ้าเกิดเอ่อไม่รุ่งเนี่ยค่อยมาเม้นด่าผมใน YouTube ก็ได้
เออ
<laughs> หรือว่าเม้นด่าผมในเฟซก็ได้อ่ะนะลองไปใช้ก่อน
<laughs> ขนาดนั้นเลย
นะครับถ้าเกิดว่า work ไม่ work เนี่ยแล้วค่อยมาบอกกันด้วยนะจ๊ะแล้วก็
อืม
อีกอย่างหนึ่งเวลาทำคลิปเนี่ยพวก
ครับ
คนใหม่ๆเนี่ยชอบอยากทำแบบอยากทำเหมือนคนนู้นนะอยากทำเหมือนคนนี้แล้วพูดปังปังปังอ้าเหี้ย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 ควาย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 เหี้ยเหี้ยอย่างเงี้ยเวลาพูดอย่างเงี้ยมันมันรู้สึกแบบ
อืมมันหยาบไปนะ
ถามว่าหยาบไปไหมมันก็มันก็หยาบขอให้หยาบแต่พอดี
ครับผม
ไม่พูดเยอะใช่ไหม
ขอให้หยาบแต่พอดี อย่าอย่าหยาบไปหมดเลยอย่าหยาบไปหมดเลยแบบเออแล้วก็แล้วก็จะมาบ่นกันอีกทีมึงเป็นใครมานั่งสั่งสอนกูกูแล้วมึงกดกดเข้ามาดูทำไมล่ะกูพูดคือเขาสัมภาษณ์กูเข้าใจปะเออเขาสัมภาษณ์กูนะเออแล้วกูพูดในมุมมองของผมไงเออแล้วคือเอออย่าหยาบอย่าหยาบจนจนมันน่าเกลียดอ่ะ
<laughs> ครับผม
อ่าแล้วก็การการดูวิดีโอให้สนุกไม่ใช่ไม่ใช่การการที่พูดหยาบเสมอไปมันทำให้ entertain คนดูแล้วแล้วทำให้คนดูแล้วอยากกดเข้ามาดูอีกรอบเนี่ย
อืม
เนี่ยตัวนี้สำคัญมาก
อืมครับผม
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันการเรียกวิว <laughs> นี่เอาง่ายๆเลยนี่คือง่ายๆเลยเรียกวิวแบบง่ายๆคืออยากทำให้มันสนุกมากๆจนคนอยากกดเข้ามาดูอีกรอบเนี่ย
ครับ เออ เอ้ย
แบบนี้เลยครับ
อ่าแบบ เหมือนตอนตะก้าวหายไป แบบ
อ่าครับผม
อ่า ครับผม
โอเค งั้นวันนี้ก็ขอจบการสัมภาษณ์พี่รอสเตอร์เพียงเท่านี้แล้วกันครับผม
รูโรสเตอร์โรสเตอร์
อ้าว โรสโร โรสเตอร์ครับผมแหมเรียกผิด โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผม
ครับผม โอเคจ้า